สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี และสวัสดีพี่น้องชาวเพจและสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม ก็มาเอาหินคลุกเหมือนกันครับ เอฟ ซี
ต้องการหินคลุกก็สั่งได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ราคาไม่แพงครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย หน้าบ้านมีน้ำขังน้ำท่วมก็สั่ง ไปลงได้ครับผม ราคาไม่แพง ราคามิตรภาพครับ สำหรับท่านใดพี่น้อง เอฟ ซี ต้องการหินคลุกก็ โทรสอบถามราคาเข้ามาได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม สาม ศูนย์ หก ครับผมหรือจะทักมาทางเฟซทางไลน์ ทางเพจก็ได้ครับผม ในช่อง โสพลดั้มซิ่งครับผม ตอนนี้ก็รอช่างครับผม รอช่างเข้าไปข้างใน ลงโม่ รถเยอะครับ แต่ละวันนี้มาเยอะมากเลย คิวยาวกว่าจะได้เข้าตาช่าง ก็นานพอสมควรเหมือนกันครับผม